ดีครับ ช่วงนี้ก็อยู่บ้านนะครับ หยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับ เนื่องจากมีสถานการณ์โควิด ก็อยู่เฉยๆ เลยหาโปรเจกต์มาทำนะครับ สั่งอุปกรณ์มาจาก Lazada นะครับ เป็นโปรแกรมตั้งเวลานะครับ อันนี้ ซึ่งนะครับ ตัวสายสายไฟนะครับจะเข้าจะเข้ามาทางนี้นะครับ ก็จะเป็นลบบวกนะครับลบบวก ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นลบบวกนะครับ ตรงนี้เป็นสายสายสัญญาณก็คือต่อมาที่ตัวนี้นะครับ คราวนี้ตัวอุปกรณ์ตัวนี้ก็จะตั้งเวลาได้นะครับ แล้วแต่จะกำหนดเป็นโปรแกรมนะครับ ก็กดตั้งเวลา ซึ่งตอนนี้นี่นี่ครับตั้งเป็นโปรแกรม หนึ่งจุดสอง ก็คือเมื่อเรากดตรงนี้นะครับพอตรงนี้ปุ๊บมันก็จะทำงานนะครับ แล้วเราตั้งเวลาให้มันหน่วงเวลาไว้ สิบห้า วินาทีนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ซึ่งจริงเราก็ตั้งเป็นแบบอื่นก็ได้นะครับนี่ก็จะนับถอยหลังนะครับ นี่ไว้ทำโปรเจกต์ก็คือทำอุปกรณ์ฆ่าเชื้อนะครับ อุโมงค์ฆ่าเชื้อ โดยที่ว่าคนเดินมาปุ๊บก็มาเหยียบ เหยียบเสร็จปุ๊บตัวพ่นฝอย แล้วก็สัญญาณไฟตัวนี้ก็จะปรากฏขึ้นใช้เวลาหน่วงไว้ สิบห้า วินะครับ พอคนเดินผ่านนะครับ ก็อันนี้เป็นวงจรต่อวงจรไว้ก่อนนะครับดูใกล้ๆ แล้วเดี๋ยวพออุปกรณ์อย่างอื่นมาเราก็จะทำสำเร็จแล้วก็ค่อยดูอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้นะครับ บวกลบนะครับ นี่ไฟเข้านะครับ บวกลบ นี่ไฟออกนะครับ ก็จะเป็นบวกลบนะครับ นี่เป็น setup อันนี้หยุดนะครับ อันนี้ตั้งโปรแกรมขึ้นลงนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าโปรเจกต์อุปกรณ์มาครบทำโปรเจกต์เสร็จเมื่อไหร่ ก็จะดูนะครับทำให้ดูในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ